ขออภัย
กำลังร้องเพลงเลย
อยากร้องเพลงของต้นกับกระปิดกระปอยเห็นไหม
แล้วผมมีทำหน้าที่โปรโมทซิงเกิล
ให้ศิลปินในค่าย
เมื่อไหร่จะมีของตัวเองบ้าง
ไปตามงานไปโปรโมทเพลงเพื่อนหมดเลย
อัดไปด้วยเหรอ ไม่ได้อัดเหรอ
ซิงเกิล ยังไม่มี เรียกคืน
อ่า
ก็ไม่เรียกคืน
สงสัยเขาพยายามดันให้เป็นพระเอก
โอเค เอาใบว่าไงก็ว่างั้นแหละ
ชื่อทิปอ่ะ
โอ้ยอยากทำเพลงอ่ะ
คุยกับเขาไม่ได้เหรอ
เออไปไม่
คุยกับเขา
เคยถามแล้วเขาบอกลองละครก่อน
นะ
ปีหน้าสิ
เนี่ยมันต้องเป็นกระบวนการ เห็นไหม F9 ยังไม่มีใครได้ทำเลย
ก็บอกขอเพลงประกอบละคร บ่วงมารเลย
เออ
เพลงประกอบละครบ่วงมาร
เออ
มันจะดังได้
แต่งเองนะ
ใบกี่วะ
ไปแต่งมาเลย
ใบแต่งไว้ก่อนไงเรารู้ไง
ได้ได้
ไม่ป้องยังขอได้เลยป้องยังขอร้องเพลงละครได้เลย
ใบรู้แล้วไงว่าเรื่องยังไงใช่ไหม
เอาเนื้อเรื่องไปผูกแต่ง
คนโปรโมท
เออ
ความคิดที่ดี
เกิดประกายสุดหล่อ
ได้อยู่ได้
ได้ พอไปมาปุ๊บลองดัดแท็กเอกปุ๊บ เกิดประกายสุดหล่อมาแล้ว
เข้าใจเหรอเพลงนี้
ทำไมในตารางงานไว้ไม่เห็นมีซ้อมไอ้ไม่นั่นเหรอไม่ถ่ายละครเหรอ
ยังไง17เนาะ
ก็นั่นแหละ17ไม่เห็น
17ไม่มี
เหรอ
ไม่มีอ่ะ
ไม่รู้เขายกไปมั้ง
ไม่แล้วเรื่องของมันมีคู่
ไม่ก็ไม่มี
หา
ไม่ก็ไม่มี
ใครเหรอ
ไบร์ทมีคู่ไหมในเรื่อง
ไบร์ทเหรอ
ลงมามีคู่ไหมไม่มี คู่กับเนทไงแต่แอบชอบ
เป็นคนดี
คนดีต้องไม่มีคู่ คนดีต้องไม่มีคู่งั้นเขาเป็นคนเลว
เราพูดไปแล้ว
ใครที่มีคู่อยู่ไปดูพี่ถูกเราจะถามว่า
ร้อนเหรอเที่ยงร้อน
ในหนังประมาณว่าหรือผู้หญิงนั้นชอบคนเลว
เฮ้ย
ไม่ใช่
มันต้องเป็นช้าๆสิ
ใบแต่งนะเราฟัง
ช้าซึ้งๆ
หา
มันจะติดเรานี่คนเดียวไงไปกินเหมือนมัน
เดี๋ยวไปโปรโมทเอ้ยไม่เอาไม่เอา
ไอ้ไอ้ไอ้ คุณนอนคู่
ไม่ได้ไม่ได้
น้องบิวกลับไปยัง
นะ
น้องบิว
คืนนี้อยู่คนเดียวเหรอหรืออยู่กับน้องบิว
อยู่คนเดียว
ว้า
อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลื
เก่ามาก
เขาเข้ารอบด้วยเหรอตอบว่าไง
จริงเหรอ
ตอบว่าไง
อุ้ยเบื่อว่ะไปไกลเลย
ฮะ
ใครเข้า
ไอ้ที่เข้ารอบเหรอ
ตอบว่าไงอ่ะ
ทำเหมือนเรื่องใหญ่เลยเนาะ
พี่ยังไม่สนใจไบร์ทเลยดูสิพี่ยังยืนถ่าย เฮ้ยพี่ยังไม่สน
ใหญ่นี่
เฮ้ยเข้ารอบเหรอเฮ้ยเฮ้ย
เขารอบ
เอาจริง
เขาเข้ารอบนะ เราจะต้องนัดแนะกันก่อน
เนี่ยไบร์ทใครตกรอบเนี่ยไบร์ทส่งให้เลย
จดทวิตมาเลยเดี๋ยวไปเข้าเลยนะ
เอาเลยเดี๋ยวส่งไปเลย
ไป
นี่ไม่ต้องแล้วตกเข้ารอบแล้วไม่ต้อง
พี่ทิมไม่ได้แล้ว
อะไรอ่ะ
นี่ใครยังไม่ได้บ้างเนี่ย
มายกมือ
พี่
นี่ได้แล้ว
ว้าวว้าวโอ้ดูเยอะ
ไม่เคย จอยก็ได้จากตูนแล้ว
พี่จอยได้ก่อนไบร์ทออกแล้ว ก่อนไบร์ทออกนนพี่ทวิต พอไบร์ทมายังไม่ได้ทวิตเลย
ไม่เคยได้เลย
ช้างอยู่นี่
ไว้เอาใหม่
มันต้องโฟกัสก่อน
ใช่เหรอ
ผมต้องจับโฟกัส
เอาแล้วไม่ไปตอบใครอ่ะที่เหลือ
ไอโอก็เข้าว่าไอโอ
เข้าทุกรอบ
ว่า
จริงไหมจริงไหม
เข้าทุกรอบอ่ะ
โอ้
อุ้ยรู้ เน
ถามทริคหน่อยดิไม่รู้เหมือนกัน
ของเนทไม่เคยได้เลย
ครั้งเดียวของไบร์ทไม่เคยเลย
ไว้เวลาถามไบร์ททวิตเนี่ยเขาเป็นแนวแบบไหน
หรือว่าพวกพี่ใช้คำพูดปกติเกินไปไว้เลยไม่ตรง
ไม่ตอบหมดแหละ
ไม่หมดหรอก
ไบร์ทตอบหมด
ไม่ไบร์ทบอกว่าเยอะไงไบร์ทตอบไม่หมด
คูม้าหมดเหรอคะถ้าไม่ได้ทวิตคูม้าหมดเหรอคะ
ปกติเลื่อนทวิตมันจะดีใช่ไหมมันจะป๊อกดังป๊อกอ่ะ ที่เลื่อนแล้วนะป๊อกอ่ะ
บอกนางไปว่าอะไร
พอป๊อกทีนึงอ่ะ42 นาทีผ่านไปอ่ะ
อ๋อ อุ้ยไม่ไอทิปจะไม่ต้องนานแล้วนี่
ก็ตั้งแต่ก่อนไบร์ทออก
ก็ปองเยอะ
ขนาดรีอ่ะรีแล้วยัง42 นาทีอ่ะ
โอ้มันค้าง
เนทตั้งแต่ก่อนไบร์ทออกมา
บอกไหม
นึกออก
นึกออกนึกออกออกก็ออกไป
ออก
ไปเลย
ใคร
ไปเลย
ใครเข้ารอบ
ใครค่อยเล่าเข้ารอดถอยหลังไป
เข้ารอบของไว้ก่อน
ให้เหลือแต่เรา
เข้ารอบนี่คือทวิตครั้งที่สอง
เดี๋ยวก่อนใครมีกระดาษปากกาบ้าง
จดชื่อไหม
จดเลย
แล้วที่เนทตอบกลับมาเริ่มทวิตไปตอนกี่โมง
ทวิตก่อน
ก่อนไบร์ทออก
ก่อนไบร์ทออกแล้วเห็นไบร์ท
ไงบอกแล้วนานไม่เชื่อ
เพราะพี่ทวิตตอนไบร์ทออกมายืน
กว่าจะมาเจอ
ไม่ได้เลย
นาน
ไม่ได้แล้วล่ะเพราะพี่ไบร์ทมาตั้งนานแล้วพี่ทวิตซ้ำเมื่อกี้ของพี่
ไม่ได้แล้ว
ไปได้ไหม
พี่ก็เป็นแบบนี้ทุกครั้งค่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ถึงไม่ได้
เหมือนกันพี่ยะปอก็เพิ่งทวิตไม่ได้
ใช่ไหมเราออกก็ต้องตอบ
ก็พอใกล้
กว่าจะเลื่อนมาเจออีกนาน
อุ้ยทวิตตรงเวลาก็ไม่ได้ ฮะของพี่อ้อย อันนี้เหรอ
เงยหน้าเงยค่ะ
ดูแล้วโหใช่ไหม อุ้ยเขาตอบ4 ทุ่มตรงเขายังไม่ได้เลย
ไม่ได้
ไม่เป็นไรอ่ะดูไปต่อ
โอ้โหได้ไหม เราโล่งใช่ไหม
ชอบเองเออ มันคืออะไร
พี่หมิว พี่หมิวไม่ทำงานเหรอ
พี่ลา พี่ลา
ขับมาจากขอนแก่นคนเดียวคิดดูดิ
ลาลา
นี่
มันมีงานอะไรสำคัญเหรอ
อะไรนะ ไม่มี
มาหาไบค์คืนนี้ไง
ลามาเลย
หาใบคืนนี้คือสิ่งที่สำคัญ
สุดยอดสุดยอด
นี่
เปล่า พรุ่งนี้นางไม่ว่าง
มันไม่โหลดว่ะ
ไม่
ไม่ใช่เขาลามาหาไว้
ตอนแรกอ่ะ
นี่นี่
ไม่ใช่ตอนแรกให้มันลาดูวอลเล่
นี่ เอ้ย
อ๋อดูวอลเลย์
นั่นไง
จะไปดูวอลเล่ด้วยกันที่สนาม
เยอะ
ไม่ใช่มาหาไว้ไม่ใช่
ดูทำเสียง
อย่ามา
ฮัลโหลฮัลโหลอะไรนะพัทยาเหรอ
อะไรอ่ะพี่พลอยอย่ามา
แพ้แล้ววอลเล่
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลไปไหน
ฮะอ๋อ
ฮัลโหล
พัทยา
ใช่
พัทยาเหรอ
ร้อนอ่ะ อยู่คนเดียวไม่กลัวผีเหรอ มันชอบดึงตัวอยู่ พี่โหลดหลังไม่หน่อย
ไม่กี่คน
อุ้ยทำไมม้ามันแปลกเนี่ย
นี่ถ้าถ่ายกล้องหน้าลงมาในหมดนี่ได้ไหมไม่ได้ได้เต็มที่9
ได้ปะ
คน
ที่หลังไง
9 คนเองเต็มที่อ่ะ
ไปยิ้มตาหนีหน่อย
ไม่น่ามันเหลือเกิน
เอ้ย 9 คน
ไม่แต่
หมิว
หลังไม่ติด
ยังไม่ได้ถ่ายกับน้องเลยค่ะถ่ายกัน
ทีหลัง ต้องถ่ายหมดเลยดิอ่ะ